ารเป็นคนตรงๆมันก็ดีนะ เพราะมันไม่ต้องปั้นหน้าเข้าหาใคร ใครจริงใจก็ยังอยู่ ก็จะถูกลบทิ้ง เป็นคนตรงๆ บางทีตรงเกินไป จนหลายคนไม่ชอบขี้หน้า แฟร์ๆคุณโยม บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแคร์หรือว่าสน เพราะเราไม่ใช่คนเอาใจเก่ง ไม่ใช่คนที่พูดให้ทุกคนชอบ และไม่คิดที่จะใส่หน้ากากแกล้งดี เพื่อเอาคะแนนนิยมจากใคร บางคนรับความจริงไม่ได้ เพราะชินกับการฟังแต่คำปลอมๆที่เอาไว้ปลอบใจตัวเอง เลยมองว่าคนพูดตรงคือคนที่หยาบคาย แต่ในความเป็นจริง เราแค่พูดในสิ่งที่เขาไม่อยากได้ยิน จำเอาไว้ เราเลือกที่จะซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเอง มากกว่าทำตัวปลอมเพื่อให้ทุกคนรัก เพราะสุดท้ายเราอยู่เพื่อความสบายใจของเรา ไม่ใช่เพื่อถูกใจใครทั้งโลก โยม มีเงินอย่าอวด มีของดีอย่าโอ้อวด มีสุขอย่าเปิดให้ใครเห็นหมด เพราะความสุขยิ่งเงียบยิ่งอยู่ได้นาน เมื่อโตขึ้น ต้องรู้จักซ่อนสิ่งที่ดีเอาไว้ให้พอประมาณ ใช้ชีวิตสบายๆ ให้ตัวเองสบายใจ จำเอาไว้นะ คนที่รักเราจริง มีไม่กี่คน แต่คนที่อิจฉาเราอาจมีมากกว่านั้นหลายเท่า ขอญาติโยมระวังตัว มีความสุขพอดี ฟังให้มากกว่าพูด ถ่อมตนในทุกสถานการณ์ แล้วชีวิตจะปลอดภัยและมีความสุข การมองโลกในแง่ดี ไม่เคยทำให้ชีวิตของเราแย่ แต่มันแค่ทำให้บางคนนี่คลั่ง โดยเฉพาะคนที่มองโลกในแง่ร้าย อย่าได้แคร์และก็ไปใส่ใจ จงฝึกฝนมองโลกในแง่ดีต่อไป แล้วเราจะพบว่าชีวิตของตัวเองและคนรอบข้าง มันดีขึ้นขนาดไหน เพราะเราจะเป็นคนที่มองไปทางไหน ก็เห็นแต่โอกาสหลายรอบเราอยู่เสมอ จำไว้ไม่มีใครช่วยเราได้ตลอดไป แม้แต่คนที่บอกว่าห่วง ก็ช่วยได้แค่คำพูด โลกนี้ใจร้ายกับคนที่ไม่มีเงินเสมอ แม้แต่น้ำใจ บางทียังต้องแลกด้วยฐานะ ดังนั้นเวลามีจงรู้จักเก็บ เวลาสบายจงรู้จักเตรียมใจ เพราะชีวิตไม่มีทางโรยด้วยกลีบกุหลาบทุกวัน และวันหนึ่งเราอาจต้องพึ่งเงินก้อนสุดท้ายที่เคยเก็บเอาไว้เอง อย่ารอให้เจ็บถึงรู้ว่าเงินสำรองสำคัญ อย่ารอให้จน ถึงจะเข้าใจว่าคนที่ช่วยจริงเนี่ยหายากแค่ไหน มีดถ้าไม่คมไม่มีใครอยากใช้ คนแล้งน้ำใจ ไม่มีใครอยากคบ โลกใบนี้ทำให้เรารู้ว่า เราไม่ต้องการคนมากเพื่อทำให้เราสนุก หรือมีความสุข เราแค่ต้องการคนไม่กี่คนที่เป็นความสบายใจ อบอุ่นใจ และเป็นเซฟโซนที่ดีในวันที่เราต้องการ การแก้แค้นที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การเอาคืน แต่มันคือการไม่ใส่ใจแม้แต่วินาทีเดียว ไม่ให้ค่าแม้สักสลึง ไม่ให้ราคาแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องด่ากลับ ไม่ต้องโพสต์แขวะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น เพราะแค่เราโตขึ้น เขาก็จะเล็กลงโดยอัตโนมัติ คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เป็นการแก้แค้นที่สุภาพและโหดเหี้ยมที่สุด วันนี้มีสิ่งที่เราอยากทำให้ได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรคุณโยม ทุกคนต่างมีเป้าหมายให้เดินไปหา แต่ก็คงไม่ผิดอะไร ถ้าบางวันจะเหลือพื้นที่ให้ตัวเองได้งอแงบ้าง ใช้ชีวิตแบบที่เป็นชีวิต มุ่งมั่นแต่ยืดหยุ่น บางวันเป๊ะ บางวันปล่อย บางทีง่าย บางครั้งยาก แล้วเราจะเห็นมุมน่ารักของชีวิตเอง เจริญพร